พวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ หรือทำอะไรกันอยู่ ทั้งๆที่อยู่ในทีมก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวสำคัญ หรืออยู่ในทีมก็ไม่ได้ถูกมองว่าจะมีโอกาสลงเล่น เพราะว่ากว่ามันจะถึงโอกาสตรงชิ้นนั้นนะครับ คุณต้องรอแบบมือหนึ่งมือสองเจ็บหรือแบนพร้อมๆกันด้วยซ้ำไป ซึ่งมันเกิดขึ้นยากมากครับ กว่าที่โอกาสมันจะตกมาถึงนายทวารมือสาม มันอาจจะเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่พูดได้ครับว่าต้องอดทนที่สุดในโลกลูกหนังครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้าครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ฝากกด subscribe ก่อนเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด see first ไว้ด้วยครับสำหรับช่องทางของเรานะครับ Main Stand ครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของนักฟุตบอลในตำแหน่งหนึ่งครับ ที่ถูกพูดถึงน้อยมากๆครับ หรือบางคนอาจจะคิดเลยเถิดเลยครับว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันอาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำไป นั่นคือการเป็นผู้รักษาประตูมือสามครับเรื่องราวมันเริ่มต้นจากการได้เห็นสกอตต์ คาร์สันครับผู้รักษาประตูของแมนซิตี้นั้นได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดเนี่ยครั้งแรกในรอบเกือบสิบปีครับในเกมที่แมนซิตี้เอาชนะนิวคาสเซิลได้ สี่สาม หลังจากที่พวกเขาคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับเมื่อเลยเกิดคำถามขึ้นในวงสนทนาของพวกเราครับว่า ความรู้สึกความคิดหรือมุมมองของการเป็นผู้รักษาประตูมือสามนะครับพวกเขากำลังคิดอะไรอยู่หรือทำอะไรกันอยู่ ทั้งๆที่อยู่ในทีมก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวสำคัญ หรืออยู่ในทีมก็ไม่ได้ถูกมองว่าจะมีโอกาสลงเล่น เพราะว่ากว่ามันจะถึงโอกาสตรงชิ้นนั้นนะครับ คุณต้องรอแบบมือหนึ่งมือสองเจ็บหรือแบนพร้อมๆกันด้วยซ้ำไป ซึ่งมันเกิดขึ้นยากมากครับ กว่าที่โอกาสมันจะตกมาถึงนายทวารมือสามเลยลองหาข้อมูลกันดูครับว่าเออมุมมองหรือแนวคิดของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างไร เราเริ่มต้นในตำแหน่งของการเป็นนายทวารก่อนครับ นี่คือหนึ่งในตำแหน่งที่แบกรับความกดดัน และก็สำคัญมากๆครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับอดีตกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเคยมีวาทะที่สำคัญครับเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะเขาบอกว่าถ้าคุณมีผู้รักษาประตูที่ดีครับในแต่ละปีเนี่ยพวกเขาจะสามารถช่วยเซฟแต้มให้กับทีมเนี่ยอย่างน้อยสิบห้าคะแนนนั่นคือคำพูดของคนในระดับตำนานนะครับแสดงให้เห็นความสำคัญ ของตำแหน่งผู้รักษาประตู และด้วยความที่มันมีตำแหน่งเดียวนะครับพื้นที่อื่นๆมันอาจจะมีแย่งตำแหน่งแล้วก็กองหลังสามคนสี่คนกองกลางสามคนสี่คนกองหน้าก็แล้วแต่ มันยังมีพื้นที่ให้ลงมากกว่าหนึ่งคนครับ แต่การเป็นนายทวารเนี่ยโดดๆเลยครับลงสนามได้แค่คนเดียว แล้วสามารถบ่งชี้ผลลัพธ์ให้กับทีมได้เลยถ้าวันไหนโชว์ super save คุณก็กลายเป็นเทวดา แต่ถ้าวันไหนทำผิดพลาดเสียประตูง่ายๆก็โดนถล่มยับโดนวิพากษ์วิจารณ์นั่นคือเหตุผลครับที่ทำไมเราถึงพูดว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยต้องแบกรับความกดดันแบกรับความคาดหวังอยู่ตลอดเวลา และยิ่งถ้ามองถึงโอกาสอีกนะครับอย่างที่บอกครับว่ามันลงได้แค่ตำแหน่งเดียวมันลงได้แค่คนเดียวครับซึ่งกว่ามันจะมาถึงโอกาสของมือสามครับมือหนึ่งเจ็บมือสองก็ต้องเจ็บหรือไม่พร้อมอะไรสักอย่าง กว่าจะมาถึงมือสามเนี่ยเราแทบจะนึกภาพความเป็นไปได้นะครับมันน้อยเหลือเกินแล้วก็แน่นอนครับไอ้ตำแหน่งแบบนี้นะครับที่หลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นคนที่ถูกลืมหรืออาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำไปนะครับใครที่มารับตำแหน่งมือสามเนี่ยด้วยความเต็มอกเต็มใจนะครับบางครั้งมันอาจจะต้องหายากหน่อยเพราะคุณต้องรับมือกับสถานะตัวเองให้ได้นะครับอาจจะอยู่อย่างแบบไร้ตัวตนหรือไม่มีใครเห็นไม่มีใครจดจำแล้วก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดลึกๆครับว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ลงเล่นมันจะมีเรื่องราวแยกแยะมากมายครับเอาแบบตัวอย่างในมุมของคนที่เป็นมือสามแล้วรับสภาพของตัวเองไม่ได้สโมสรฮัลซิตี้ครับในยุคของฟิลบราวน์เป็นผู้จัดการทีม ตอนนั้นเนี่ยเขามีผู้รักษาประตูมือสามก็คือโทนี่วอร์เนอร์อายุสามสิบกว่าๆครับมีประสบการณ์นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ลงเล่นมานานครับคือถ้าพูดกันง่ายๆในภาษาฟุตบอลก็คือขาดแมตช์ฟิตเนสเนี่ย มาร่วมๆสองปีแล้วคือไม่ได้เล่นเลยนะครับฟิลบราวน์ยอมรับเลยครับว่าไอ้การที่จะคุมผู้รักษาประตูมือสามเนี่ยมันยากมากๆครับเพราะคนเหล่านี้เนี่ยอยู่ในทีมตลอดเวลาซ้อมกับทีมอย่างแข็งขันแต่สุดท้ายแล้วพอประกาศรายชื่อออกมาก็ไม่มีที่ว่างให้กับพวกเขาอยู่ดี โทนี่วอร์เนอร์ในตอนนั้นเนี่ยพยายามครับพยายามที่จะผลักดันตัวเองขึ้นมาอย่างน้อยเพื่อให้เข้าใกล้โอกาสมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยอยู่ไปวันๆเพื่อรับค่าจ้างอะไรประมาณนั้นเขาก็พยายามซ้อมให้ดีที่สุดครับสร้างผลงานในสนามซ้อมให้มันดีที่สุดความรู้สึกของโทนี่วอร์เนอร์คือเป็นมือสามจริงครับแต่ความรู้สึกเนี่ยเขาเชื่อว่าตัวเองมีดีมากกว่านั้นน่าจะได้โอกาสมากกว่านั้นไม่ใช่ว่าถูกมองข้ามไปมองข้ามมาแบบนี้จนกระทั่งถึงเกมที่ต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลครับมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ครับเพราะว่าโทนี่วอร์เนอร์เคยเป็นเด็กฝึกหัดชุดเยาวชนของลิเวอร์พูลในความคิดของเขาก็คือตั้งความหวังครับว่า เอาละเกมนี้เราน่าจะได้มีส่วนร่วมอย่างน้อยเป็นมือสองก็ยังดีแต่คำตอบก็ยังเหมือนเดิมครับฟิลบราวน์บอกกับโทนี่วอร์เนอร์บอกว่านายต้องรอโอกาสต่อไปต้องมีประสบการณ์มากกว่านี้แค่นั้นแหละครับ โทนี่วอร์เนอร์ระเบิดตู้มขึ้นมาเลยครับ สวนกับฟิลบราวน์แบบดุเดือดมากนะฮะบอกว่านายเป็นบ้าอะไรวะจะมาใช้คำว่าขาดประสบการณ์กับคนที่เป็นผู้รักษาประตูมาตลอดชีวิตแล้วก็อายุอานามเลยหลักเลขสามไปแล้วอย่างนี้เหรอบอกว่าผมไม่มีประสบการณ์อย่างนั้นเหรอผมเคยมาที่แอนฟิลด์เนี่ยมากที่สุดด้วยซ้ำไปในทีมของเราหรือถ้าเอาตัวเลขสถิติของทุกคนมารวมกันเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าตัวผมด้วยซ้ำไปคือแบบตูมเลยครับหลังจากนั้นก็ปิดประตูปั้งไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว แต่คำตอบของฟิลบราวน์ก็สั้นๆครับบอกว่าโอเคนายไปได้คือย้ายได้เลยครับถ้าไม่อยากอยู่ย้ายได้เลยนะฮะคือมันก็เป็นแบบนี้แหละครับคือด้วยตำแหน่งของการเป็นมือสามไอ้ครั้นที่จะไปเรียกร้องความสำคัญนะครับภายในทีมมันก็อาจจะยากหน่อย มันอาจจะต้องขึ้นอยู่กับความชัดเจนแล้วก็แนวคิดของคนนั้นๆด้วยครับคือถ้าว่าตามตรงนะครับไอ้ตำแหน่งมือสามเนี่ยถ้าไม่เป็นดาวรุ่งที่เพิ่งโผล่เข้ามาแบบแบบยังไม่รู้ภาษีภาษานะครับ มันก็อาจจะต้องเป็นผู้รักษาประตูที่อายุมากไปเลย ประสบการณ์สูงไปเลย ซึ่งเข้าใจและรู้ซึ้งสถานะของตัวเอง คือมาอยู่เนี่ยไม่ได้มีโอกาสลงเฝ้าเสาหรอก อาจจะมีหน้าที่อย่างอื่นที่คอยทำแล้วก็ผลักดันให้คนอื่นๆลงเล่นต่อไป ซึ่งการอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าจะให้เลือกว่าทางออกมันคืออะไร ง่ายๆก็คืออ่ะหนึ่งก็ต้องรอโอกาสครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ด้วยนะครับ หน้าที่ของคุณก็คือต้องซ้อมต่อไปทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดเพื่อรอคอยโอกาส หรือไม่ก็สองครับต้องย้ายออก อาจจะต้องไปอยู่ในสโมสรที่เล็กกว่าเดิม แต่ได้โอกาสลงเล่น ซึ่งมันก็สอดคล้องกันครับ ถ้าคุณเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่ง การเป็นมือสามในทีมใหญ่ อาจจะไม่มีความสุขเท่าไหร่ เพราะคุณต้องการลงเล่นอยู่แล้วครับ แต่ถ้าคุณย้ายออกไป มันก็ต้องแลกมากับรายได้ที่ต้องลดลงแน่ๆครับ เพราะว่าทีมเล็กจ่ายค่าเหนื่อยน้อยกว่าทีมใหญ่แน่ๆ แต่กลับกันครับ ถ้าคุณเป็นผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์นะครับ ย้ายจากทีมเล็กมาอยู่ทีมใหญ่ โอกาสลงเล่นเนี่ยแทบเป็นศูนย์แน่ๆครับ แต่มันก็จะแลกมาด้วยกับรายได้ที่มันมั่นคงมากขึ้นอ่ะเคสตัวอย่างแบบนี้นะครับสกอตต์คาร์สันของแมนซิตี้อ่ะชัดเจนครับ โรเบิร์ตกรีนนะครับของเชลซี นะครับหรือลีแกลนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืออยู่ในข่ายนี้ครับ เป็นพวกสูงวัยประสบการณ์สูงผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว ย้ายมาเพื่อเป็น backup แล้วก็รับค่าเหนื่อยที่ที่มันมากขึ้นนะครับถ้าเทียบกันง่ายๆครับอ่ะอย่างสกอตต์คาร์สันเคยอยู่กับดาร์บี้เคาน์ตี้มาก่อน ก็รับอยู่ประมาณหมื่นปอนด์ต้นๆครับต่อสัปดาห์ แต่พอย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้ครับเบิ้ลเลยครับ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ต่อสัปดาห์ แต่มันแลกกับโอกาสที่ลงเล่นน้อยลงแน่ๆครับ แต่มันก็อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตการค้าแข้ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นข้อเสนอที่เหมาะสมสำหรับตัวเขา แต่ในทางกลับกันครับไอการที่จะเลือกเสี่ยงเพื่อย้ายออกไปอยู่ในทีมเล็กแล้วก็เพื่อพิสูจน์ตัวเอง มันก็มีจำแนกแยกย่อยไปอีกครับว่าบางคนก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้ อย่างโทมัสคุดแซกครับของแมนยูไนเต็ดพยายามผลักดันตัวเองขึ้นมา แล้วก็ได้รับโอกาส ย้ายไปอยู่กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน แล้วกลายเป็นมือหนึ่งพิสูจน์ตัวเองครับ แต่ปรากฏว่ายืนระยะไม่ได้ ค่อยๆหายไป แต่ในมุมบวกก็มีครับ อย่างเช่นลูคัสฟาเบสกี้ครับออยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยก็เบียดแย่งกันครับ มีหลายคนเขาก็ไม่ได้เป็นมือหนึ่งถาวรจนกระทั่งอาจย้ายมาอยู่กับสวอนซีนะครับ แล้วก็ย้ายมาอยู่กับเวสต์แฮมณปัจจุบัน ก็กลายเป็นมือหนึ่งยาวๆ หรืออีกคนที่มันชัดเจนนะครับอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับเอมิเลียโนมาร์ติเนสของแอสตันวิลล่าครับ อันนี้ชัดเลยครับ อยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยมานับ สิบ ปีนะครับ ถูกปล่อยยืมโอ้โหไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แล้วก็ถูกมองตั้งแต่การเป็นมือสามนะครับ ค่อยๆเติบโตขึ้นมากลายเป็นมือสองตัวสำรองของแบรนด์เลโนจนกระทั่งในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ครับ ช่วงปลายซีซั่นเนี่ยแบรนด์เลโนมีการบาดเจ็บ มาร์ติเนสได้ลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมครับ เขาได้ลงเล่นในเกมนัดชิงชนะเลิศที่พาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ได้ด้วย และหลังนั้นเขาก็ตัดสินใจครับย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าฉันสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมือหนึ่งได้ และถึงทุกวันนี้ก็ทำได้สำเร็จนะครับ ซีซั่นนี้ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากๆครับ เอมี่มาร์ติเนสถูกยกย่องจากหลายๆสื่อครับ แล้วก็ผู้สารกรณี พูดชมไปในทางเดียวกัน และว่าว่าถ้าเอามาตัดเกรดกันนะครับมาร์ติเนสต้องอยู่ในระดับแบบ top สาม top ห้าได้เลยครับของผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมแห่งปีในศึกพรีเมียร์ลีกถ้าเราลงลึกไปอีกครับว่าลองหาคำจำกัดความให้กับกลุ่มนายทวารมือสามเหล่านี้ครับว่าบทบาทหน้าที่หรือความจำเป็นต้องทำอะไรบ้างเรื่องนี้ครับแฮร์รี่ เรดแนปครับอดีตกุนซือในระดับโอ้โหตำนานเหมือนกันครับคุมทีมมากมายเคยพูดไว้ค่อนข้างชัดเจนครับบอกว่าผู้รักษาประตูมือสามนั้นมีความจำเป็นที่แตกต่างจากนักเตะคนอื่นๆครับพวกเขามีหน้าที่แสดงความเป็นมืออาชีพออกมาให้เพื่อนร่วมทีมได้เห็นแล้วก็ยกตัวอย่างครับว่าในยุคของเขาที่เคยทำงานเนี่ยเขาก็เคยมีมือสามอย่างคาร์โล คูดิชินีรวมถึงจิมมี่ วอลเกอร์ซึ่งมาอยู่กับทีมในช่วงบั้นปลายแล้วนะครับและทั้งสองคนเนี่ยนะครับพกประสบการณ์แบบเหลือล้นมากๆครับ หน้าที่ของเขาก็คือตั้งใจซ้อมให้คนอื่นเห็นและทำงานหนักอย่างที่ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังและเมื่อโอกาสอันน้อยนิดมาถึงนะครับ คุณก็สามารถเชื่อใจได้ครับว่าคนเหล่านี้เนี่ย จะไม่ทำให้ผิดหวังผมว่ามันอาจจะเป็นคำตอบหรือคำจำกัดความที่ค่อนข้างชัดเจนครับถ้าเราพูดถึงการเป็นผู้รักษาประตูมือสามเนี่ยมันสำคัญหรือมีบทบาทอย่างไรบ้างซึ่งอ่ะมันมีหลากหลายข้อครับอย่างเช่นอ่ะฝีไม้ลายมือเนี่ยคือมันต้องมีแน่ๆอยู่แล้วครับมีประสบการณ์สูงมีทัศนคติที่ดีครับและมีความเป็นมืออาชีพรวมถึงเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเองนี่แหละครับครบถ้วนเลยจากบอลนอกครับลองกลับมาดูที่บอลไทยกันหน่อยครับมีใครบ้างที่อยู่ในสถานะแบบนี้คือการเป็นผู้รักษาประตูมือสามหรือเป็นนายทวารตัวสำรองแบบตลอดกาลอะไรประมาณนั้นลองค้นไปมาครับเข้าข่ายอยู่สองคนครับหนึ่งก็คือวัชระบัวทองครับอดีตโกมือสามของการท่าเรือ สองก็คือยศพลเทียงดาครับนายทวารมือสองตลอดกาลของบุรีรัมย์นี่คือตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยครับอย่างในเคสของวัชระนะครับสามปีแรกกับการท่าเรือเนี่ยทำได้ก็คือซ้อมอย่างเดียวครับและรอคอยโอกาสแล้วก็ใช้เวลาว่างในการทำอย่างอื่นครับมีเพจของตัวเองด้วยนะครับชื่อว่าไม่ฮาให้ด่าในใจ แล้วก็พยายามลงคอนเทนต์ที่มันแบบเสียดสีตัวเองนะครับกลายเป็นตัวโจ๊กตัวฮาของเพื่อนร่วมทีมไป อาจจะเป็นอีกมุมที่เรามองเห็นตัวตนของการเป็นบุคคลที่ถูกลืมอะไรอย่างนี้ครับ แต่อย่างน้อยพอจังหวะโอกาสมันมาถึงครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับวัชระก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเพราะว่าผู้รักษาประตูคนอื่นนั้นมีการบาดเจ็บจนโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆครับแล้วก็ถูกเรียกตัวเข้าแคมป์ทีมชาติด้วยซ้ำไปขณะที่ยศพลนะครับเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของบุรีรัมย์เนี่ยและเชื่อไหมครับว่ายศพลมีโอกาสลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการนะครับแค่เก้านัดเท่านั้นครับแน่นอนครับต้องใช้ความอดทนอย่างมหาศาลแต่เจ้าตัวก็ยอมรับครับว่าพร้อมที่จะสู้ต่อในสถานะตัวเองแบบนี้โซรันมิยาโนวิชครับคนนี้เป็นโค้ชผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์ ชื่นชมยศพลอย่างมากครับบอกว่า โอ้โหเป็นนักเตะที่รักษามาตรฐานของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมีความเป็นมืออาชีพสูงมากครับและเหตุผลที่เขาอยู่กับทีมมาตลอด เก้า ปีเนี่ยนะครับก็คือแนวความคิดตรงนี้แหละครับทัศนคติที่ดีมากๆซึ่งส่งผลต่อบรรยากาศโดยรวมให้กับทีมด้วยครับไม่ได้ออกอาการกระฟัดกระเฟียดไม่ได้ออกอาการไม่พอใจอะไรต่างๆมันเลยทำให้ ทุกคนในทีมหรือองค์รวมของทีมนะครับมันขับเคลื่อน ไปในทิศทางที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าจะโดนมองว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีก็ได้มั้งอะไรเงี้ยนะครับแต่อย่าลืมครับว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาประเภททีมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขมวดเข้าไปอีกครับว่าบทบาทความจำเป็นของนายทวารมือสามนะพูดกันตรงๆก็คือการทำให้ทีมเป็นทีมที่ดีขึ้นนั่นเองครับซึ่งในเคสนี้นะครับอีกคนที่ถูกชื่นชมมากๆในฐานะการเป็นผู้รักษาประตูมือสามก็คือเปาโลโลเปสครับเป็นผู้รักษาประตูของเบนฟิก้าครับหนึ่งในยอดทีมแห่งโปรตุเกส อายุ สี่สิบ ปีแล้วครับและในวันที่เขาประกาศแขวนถุงมือนะครับเรื่องราวของเขาก็ได้รับความสนใจอย่างมากมายโดยเฉพาะสื่อระดับโลกอย่าง บี บี ซี เนี่ยถึงขั้นว่าทำสกู๊ปทำคอนเทนต์เลยครับและยิ่งถ้าดูสถิติตัวเลขนะครับอยู่กับทีมมา สิบเอ็ด ปีครับ ได้ลงเล่น สี่ นัดแต่เปาโลโลเปสบอกว่าเขาไม่ได้สนใจเสียงคำพูดของคนอื่นครับสำหรับตัวเขาบทบาทของเขาเขาภูมิใจเสมอครับ กับการได้อยู่กับสโมสรเบนฟิก้าและมีส่วนร่วมกับความสำเร็จของสโมสรโลเปสให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี นะครับบอกว่ามีความสุขมากครับที่เห็นจำนวนการได้แชมป์ของตัวเองความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับเบนฟิก้าเขาถือว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งเสมอครับ มีความภาคภูมิใจและพึงพอใจอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเป็นส่วนเกินหรือไม่มีตัวตนแต่อย่างใดสิ่งหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกและความผูกพันครับเปาโลโลเปสเนี่ยอยู่กับทีมมาตั้งแต่ชุดเยาวชนครับแล้วก็ออกไป หาประสบการณ์กับทีมอื่นๆจนกระทั่งถึงอายุ สามสิบสอง ครับได้รับโอกาสอีกครั้งจากเบนฟิก้าเพื่อดึงเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูมือสามเนี่ยแหละครับซึ่งโลเปสบอกไม่ต้องคิดเลยครับเหมือนได้กลับมาอยู่บ้านเกิดของตัวเองและเขาพร้อมทำทุกอย่างครับเพื่อให้ทีมนั้นเดินหน้าต่อให้คนภายนอกหรือสังคมอาจจะมองว่าเขาไม่ได้มีส่วนสำคัญหรือแทบจะไม่มีประโยชน์ด้วยซ้ำกับทีมแต่สิ่งที่เขาทำน่ะเขารู้ตัวเองครับว่าความพยายามความทุ่มเททุกหยาดเหงื่อ ทุกอย่างเขาใส่เต็มร้อยให้กับทีมเสมอนี่คือตัวอย่างที่อธิบายได้ชัดเจนครับว่าหน้าที่ของโกมือสามเนี่ยมันคืออะไร และทำไมผู้รักษาประตูมือดีหลายๆคนถึงยอมรับบทบาทตรงนี้ ซึ่งถ้าเราจะไปฟันธงเหตุผลต่างๆมันอาจจะขึ้นอยู่กับแนวคิดของแต่ละคนครับแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาสามารถภาคภูมิใจกับมันได้ครับอย่างอย่างเช่นแมนซิตี้คว้าแชมป์สกอตต์คาร์สันเป็นมือสาม หรือมาร์คชวาเซอร์คว้าแชมป์ ตอนเป็นมือสามกับเลสเตอร์บางทีอาจจะไม่มีใครจำเขาได้ด้วยซ้ำไปครับแต่อย่างน้อยการได้ถูกจารึกชื่ออยู่บนหน้าความสำเร็จและประวัติศาสตร์สโมสรบางทีมันอาจจะคุ้ม สำหรับตัวเขาก็ได้ครับต่อให้ใครจะมองว่าเขาไม่สำคัญแต่ไอ้ความสำคัญตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ใครมองครับมันอยู่ที่ตัวเองมองและคนรอบข้างก็คือคนที่อยู่ในทีมมองครับถ้าคนในทีมมองว่าคุณสำคัญและตัวเองเชื่อว่าสำคัญผมว่าเรื่องนี้มันก็จบอย่างสวยงามได้ครับไม่ว่าคุณจะเป็นโกมือหนึ่งมือสองมือสามทุกคน มีบทบาทที่มันจำเป็นต่อสโมสรฟุตบอลครับเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะลงลึกกับความรู้สึกมากกว่าข้อมูลหรือว่ารายละเอียดนะครับแค่เราอยากรู้ว่าเออในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่มันเกิดมาแล้วพร้อมกับต้องการความสำเร็จหรือมีเป้าหมายหรือความทะเยอทะยานต่างๆแต่ถูกจำกัดด้วยบทบาทในการเป็นมือสามเป็นตัวสำรองที่แทบจะไม่มีใครพูดถึงเนี่ยพวกเขารับมือกับมันอย่างไรและทั้งหมดคือคำตอบครับฝากช่องทางของเราด้วยนะครับเหมือนเช่นเคยครับนอกจาก YouTube แล้วก็ยังมี Facebook Twitter Instagram รวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast